รายการนี้เหมาะกับคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปอายุไม่ถึงปิดไปเลย
สวัสดีขอต้อนรับกับเกมแก้คัน Channel ดีรีวิวทุกเกมเหมือนเดิมเหมือนเคยนะ วันนี้อยู่กับโก้ซึ่งไอเฮียชัยเนี่ยมันไม่ค่อยสบายนะ ก็เลยมาทำหน้าที่แทนมัน เออ มาอยู่กับเกมลุงหนวดอะไรก็ไม่รู้ เออ มาให้กูพากอะไรวะเนี่ยไอ้ลุงชัย เออเออมันต้องทำอะไรมั่งอ๋อก็นี่เลยอ่านกติกาอ่ะแล้วก็ pay table ของมันใช่ไหมไอ้ลุงชัยทำไว้ยังไงก็ไม่รู้แหละแต่กูมาแทนลุงชัยไอ้ลุงชัยแม่งป่วยเออปรับ bet ก่อนละกันนะหกสิบบาทอ่ะวันนี้ทุนเอามา หนึ่งพันสิบสาม บาทก็ไม่รู้จะบวกกลับไปเหมือนลุงชัยหรือเปล่าสวัสดีขอต้อนรับสู่เกมแก้คันด้วยนะอ่าไอ้ลุงชัยไม่มันป่วยนะก็เลยมาทำหน้าที่แทนมันเออก็ไม่รู้จะทำหน้าที่ได้เหมือนมันหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ลุงชัยช่วงนี้โดนฝนไม่รู้เป็นโควิดหรือเปล่าช่างแม่งเออไปกันต่อเลยนะจ๊ะเกมนี้ชื่อว่า Leprechaun Riches อ่า อ่าบางคนถามชื่อเกมอะไรนะ Leprechaun Riches อ่าเอาอีกรอบไหมอ่ะ Leprechaun Riches นั่นแหละเออมันจะชื่อเกมอะไรช่างแม่งเถอะแต่ว่าทุนกูไปไปมามาหมดไปแล้วทำไมหมดก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ไม่แตกเลยเออนี่จังหวะนี้ combo มาสามสิบหกบาทก็ยังได้อยู่นะเออลุงชัยบอกว่าหากใครมาดูสนใจแล้วก็ add มาเลยที่ แอด อ่าสปอร์ตวาร์ปมาไลน์ add ของไอ้ลุงชัยมันนะก็ฝากไว้หน่อยละกันเพราะว่ามาทำหน้าที่แทนมันมันป่วยหนักมากเลยเป็นโควิดหรือเปล่าจะตายหาแล้วมั่งช่างแม่งโอเคตอนนี้บวกมาโอ้มันเหลืออีกหนึ่งตัวใช่ไหมลุ้น free spin น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็ combo อะไรมาขนมปัง อ๋อ มาเอาว่ะมันสาม scatter มันบอก one more one more นะ one more time หรือเปล่าเอออ่า one more one more คืออีกหนึ่งตัวก็จะเข้า free spin หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม บาทจากทุน หนึ่งพัน อ้าฮ่ามันมาแล้วอ่า scatter สี่ตัวกูเข้าโบนัสแล้วนะไอ้ชัยจ๋านะไอ้ชัยกูทำได้เหมือนมึงแล้วสิบห้า free spin ก็มาดูกันว่าจะเหมือนกับไอ้ชัยที่ทำไว้หรือเปล่านะไอ้เจ้าลุงชัยนะโอเคมันยังไม่ได้เท่าไหร่เจ็ดสิบสองบาทอ๋อ อะไรนี่เลยอ๋อไอ้นั่นมาคูณสองเป็นสิบแปดบาท combo สิบไปอีกทีเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ายี่สิบเจ็ดบาทมา ธรรมดาที่ไหน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทยังอยู่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าดีนะถ้าใครมาถามว่าเกมนี้ชื่ออะไรก็ Leprechaun Riches นะ อ่าอีกทีไหมชื่อเกม Leprechaun Riches อ้าวโห big win มาแล้วอ่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก บาทอ่าชัยเว้ยกูทำได้ว่าชัยนะมึงป่วยๆแล้วก็รีบๆหายๆแล้วกันอ่าแฟนคลับเขาต้องการจะเจอมึงนะแต่กูมาทำหน้าที่แทนก็ไม่ได้ตังอะไรหรอกนะอ่าก็ทำหน้าที่แทนเพื่อนไปนะครับ อ๋อ ยังอยู่กันกับ free spin รอบที่สิบไม่ใช่รอบที่สิบมันเหลือเหลืออีกสิบรอบนะคูณเก้าไปแล้วจังหวะนี้เกมสล็อตเกมนี้หน้าตามันอาโนเนะคิคุมากเลยโอ้ยแต่ทำไปทำมาบวกเยอะเหมือนกันนะ สามพันสองร้อยสี่สิบ บาทเออทำไปเล่นไปเกมนี้ถ้าได้เข้าโบนัสแล้วพวกมึงจะต้องร้องว้าวว้าวว้าวอ่ะนะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าเกมมันชื่อ Leprechaun Riches อ่ะนะอีกทีหนึ่งเกมมันชื่อ Leprechaun Riches เออนั่นแหละไปสะกดกันเอาเองแล้วกันเพราะกูก็อ่านไม่รู้เรื่องนะเรียนมาน้อยเหมือนที่ไอ้ลุงชัยมันเรียนมาน้อยเหมือนกันก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละนะตอนนี้โอ้โหยังไม่มาเอารอบสุดท้ายเป็นยังไงสี่สิบสองคูณสิบเอ็ดไปสี่ร้อยหกสิบสองยังอยู่ยัง combo ไปและจังหวะนี้ไปแปดร้อยสี่สิบหกบาทโอ้โหรอบนี้ได้เยอะหน่อย หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด บาทชัยเอ้ยชัยมึงไม่ต้องกลับมาแล้วล่ะเพราะกูเล่นได้เยอะกว่ามึง <laughs> ฮ่าฮ่าโอเคนะ big win ไปเท่าไร mega win ด้วยอ่าอ่านออกเว้ยนะแต่ใช้ชื่อเกมมันนะเกมมันชื่อ Leprechaun Riches อ่ะนั่นแหละกูบอกรอบเดียวแล้วกันเอาเป็นว่าสนใจ add มาเลยที่แอด อ่าสปอร์ตวาร์ปนะอ่ายินดีต้อนรับทุกคนที่ได้มารวยด้วยกันนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไอ้โบกเวนนะ อยากรวยก็ add เลยที่ไอสปอร์ตวาร์ป